มาลงทุนเวย์จะเล่าให้ฟัง ลงทุนเวย์จะเล่าให้ฟัง Fitwhey นะครับไม่ใช่แบรนด์ไทยสินค้าราคาถูกนะครับแต่เป็นแบรนด์ที่เน้นการลงทุนเพื่อโปรตีนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับลูกค้าครับผมพิถีพิถันมากกับการลงทุนในโปรตีนทุกโมเลกุลก็ว่าได้เพราะหากผมใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย คนที่ต้องจ่ายคนนั้นคือลูกค้าการลงทุนของผมประกอบไปด้วยสอง part ครับ part แรกคือการลงทุนในคนนะครับเพราะว่าคนสำคัญที่สุด อันที่สองแน่นอนครับก็คือการลงทุนในของนะครับผมเชื่อในเรื่องเรื่องหนึ่งครับการที่เราจะสร้างผลิตภัณฑ์ได้ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้แปลว่า ผมจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดนะครับแต่ผมต้องหาคน ที่เก่งกว่าผม มาทำในแต่ละด้านนั่นก็คือเป็นการลงทุนเรื่องคนครับเราต้องหาคนนะครับที่เขามีความสามารถเข้ามาช่วยสร้างช่วยพัฒนาแต่มันมี sweet spot มากเลยครับ ว่าเราจะเลือกคนเก่งหรือคนอิน นะครับผมเลยได้สมการมาสมการหนึ่งนะครับว่า ผลลัพธ์ของงาน ที่จะออกมาได้ดีนั้นต้องเป็นค่าที่เก่งคูณอินแล้วได้สูงสุด เช่นยกตัวอย่างตำแหน่ง อาร์ แอนด์ ดี น้องคนหนึ่งมี skill อาร์ แอนด์ ดี ห้าเต็มห้าเลยแต่เขาไม่มีความอินกับ Fitwhey เลยไม่มีความอินกับลูกค้าเลยเขาก็ได้ตรงนี้เพียงแค่ศูนย์เต็มห้า สมการที่จะบอก total output ผลลัพธ์ของงานที่เขาสร้างได้ คือการเอาห้าเต็มห้าตะกี้นี้มาคูณกับศูนย์เต็มห้าแน่นอนครับห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ output ที่เขาสร้างก็ไม่ได้เพราะเขาไม่มีความเข้าใจลูกค้าเลยมีแต่ความรู้ทางวิชาการ ในทางกลับกันครับถ้ามีน้อง อาร์ ดี อีกคนหนึ่งนะครับประสบการณ์อาจจะไม่มากความรู้ อาร์ แอนด์ ดี อาจจะเพียงแค่สามเต็มห้า แต่เขามีความอินกับ Fitwhey เขากินเวย์เขาออกกำลังกายเขาทำสินค้าลองสินค้าด้วยตัวเองแล้วไม่ได้ลองใช้แค่จิบจิบชิมชิมแค่ครั้งเดียวเขากินมันเป็นเดือนเพื่อเห็นว่าวันแรกรู้สึกยังไงวันที่สองรู้สึกยังไงกับรสชาติกับอารมณ์กับความรู้สึก ในทุกๆสถานการณ์ของเวลาที่กินเวย์เช้าบ้างหลังออกกำลังกายบ้างมันคือการ พัฒนาแล้วก็การเป็น user experience แบบครบ loop output ของคนคนนี้จะ amazing มากครับ ด้วยความรู้อ่านดีเพียงแค่สามเต็มห้านะครับแต่ความอินที่ห้าเต็มห้าเนี้ยสามารถทำให้สร้าง output ได้สิบห้า มากกว่าศูนย์มากมายนะครับผมเพียงเพราะว่าเขาอินครับ การจะคัดหาคนเก่งและคนอินได้เนี่ยนะครับผม เราเองเนี่ยนะครับก็จะต้องไปลงรายละเอียดกับศาสตร์ศาสตร์นั้น เช่นโดยส่วนตัวอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าผมต้องการทำเวย์โปรตีนให้อร่อย ผมก็ลงไปศึกษาศาสตร์ อาร์ ดี นะครับเพื่ออะไรไม่ได้เพื่อจะไปพัฒนาสินค้า แต่เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์และคัดเลือกพนักงานที่ใช่ ใช่ทั้งทางด้านวิชาการ ใช่ทั้งทางด้านเคมีการทำงาน และความอินกับฟิตเวย์เลือกเขาเข้ามานะครับ เพื่อเป็นหัวหน้า แม่ทัพนำ อาร์ ดี เป็นต้น หรือว่านำโรงงานนำ warehouse ในแต่ละแผนกต่างๆ คือแม่ทัพต้องมียอดขุนพลประจำทุกที่ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเจอคนคนนั้นแล้ว ผมก็เลือกที่จะ ไว้ใจ วางใจ แล้วก็เชื่อเขา ในลักษณะแบบหลังชนหลังเลยครับ ปล่อยให้เขาได้สร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็รับผิดชอบใน scope งานของเขา โดยหน้าที่ผมจะเปลี่ยนไป ผมจะหยุดสนใจศาสตร์ของ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ หรือในงานนั้นๆ และ ผมจะเอาเวลา ไปบริหาร ไปดูแลว่าทำยังไง ที่จะให้ผลตอบแทน น้องพนักงานคนนี้ได้มากขึ้น จะทำยังไงที่จะให้ผลตอบแทนทีมงานของเขาได้มากขึ้น จะปรับโบนัสเขาเพิ่มขึ้นยังไง หรือแม้กระทั่งนะครับ ณ จุดสูงสุดก็คือการให้หุ้นกับพนักงานคนที่ใช่คนนั้นครับ จะทำงานใหญ่ ผมว่าสำคัญอย่างหนึ่ง ต้องใจถึง ต้องกล้าแบ่งเค้ก ต้องไม่หวงนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ลงรายละเอียด คุณอาจเลือกคนที่ไม่ใช่มา การเลือกคนที่ใช่ให้ถูกเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเจอคนที่ใช่คนนั้นแล้ว ก็จะไว้ใจ วางใจ เชื่อใจเขาครับ และ ด้วย mechanic อันนี้แหละนะครับ mechanic ของการแบ่งหุ้นนะครับ ของการกล้าได้กล้าเสียนี่แหละ ที่จะเปลี่ยนคนเก่งคนนั้นจากพนักงานเป็นจิตวิญญาณเจ้าของ ซึ่งจะทำให้ฟิตเวย์เติบโตแบบทวีคูณครับ ถ้าผมจะเปรียบเทียบตัวเองเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ผมจะเปรียบเทียบตัวเองเป็นอาชีพอะไร ผมจะเปรียบเทียบตัวเองเป็น ผู้จัดการกองทุนหรือว่า hedge fund manager ครับ แต่แทนที่จะเป็นการไปเลือกนั่งเลือกหุ้นรายตัว ผมจะเลือกลงทุนในโปรตีนที่คุ้มค่าที่สุดใน packaging ใน ไอ ที ใน Service ในการตลาด ใน ad ในการขนส่งในการบริการลูกค้า นะครับ ผมจะเลือกลงทุนเฉพาะในสิ่งที่จำเป็น เท่านั้น นะครับ และแน่นอนครับ ผมจะใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ผมจะ save cost ให้มากที่สุด เพื่อลูกค้า นั่นหมายความว่า ตัวผมเองไม่จำเป็นต้องมีรถหรู เพราะว่าการที่ผมไปซื้อรถหรูเนี่ยไม่ได้ช่วยเพิ่มคุณภาพของโปรตีนในกระป๋องนี้ ผมไม่ต้องมีออฟฟิศที่หรูหราอยู่ใจกลางเมือง เพราะการมีออฟฟิศที่หรูหราอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยมันไม่ช่วยเพิ่มคุณภาพโปรตีนในกระป๋องนี้นะครับ แต่ถ้าผมเอาเงินตรงนั้นเนี่ยเงินที่จะไปซื้อรถหรูที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับโยกมันมา แล้วเอามันไปเช่น ตอบแทนพนักงานของผมให้มากขึ้น นะครับ ตอบแทนคนที่ใช่ให้มากขึ้น เขา ก็จะสามารถเอาเงินนี้ไปดูแลครอบครัวเขาได้นะครับ และเขาก็จะมีเวลาที่จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อเพื่อนะครับพัฒนา คุณภาพในโปรตีนกระป๋องนี้ แบบนี้เป็น sensible investing สำหรับลูกค้าครับ หน้าที่ของผมนะครับไม่ใช่การหาเวย์โปรตีนที่ถูกที่สุด ไม่ใช่การหาเวย์โปรตีนที่แพงที่สุดพรีเมียมที่สุดมาขาย แต่เป็นการหาเวย์โปรตีนนะครับที่เมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว คุ้มค่าที่สุด ต่อหนึ่งหน่วย เงินหนึ่งบาทของลูกค้า ที่มาลงทุนกับเวย์โปรตีนของ Fitwhey โดยผมใช้ทั้งหมดหลักๆอยู่แค่สามอย่างครับ อย่างแรกครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานธรรมดาทั่วไป อย่างที่สองคือ common sense นะครับทำอะไรก็ได้ใช้ common sense นะครับ แล้วอย่างสุดท้ายเป็นอย่างที่ผมว่ามีความสำคัญมากที่สุดครับ นั่นก็คือความซื่อสัตย์แล้วก็ความไม่โลภ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับในวันแรกที่เริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เขามีวิสัยทัศน์ที่แน่วแน่และสวยงาม เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เงินหรือว่าผลประโยชน์นะครับทำให้เขาลืมวิสัยทัศน์ของธุรกิจตัวนั้น คอนเซปต์ของผมจึงไม่ได้ยึดติดกับว่า Fitwhey จะต้องมีกำไรสูงสุดนะครับแต่ ลงทุนเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของไม่ใช่ Fitwhey นะครับลูกค้าครับของลูกค้า แล้วเชื่อว่า ลูกค้าจะดูแล Fitwhey เองครับ สุดท้ายนี้นะครับ สัญญาลูกผู้ชายว่าจะสร้าง return แบบโคตรเถื่อน ครับ